สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ อัญญรินรถไถมือสองค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเกรด เอ ของทางร้านนะคะ คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณลูกค้า ใช้งานไปแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงค่ะ ไมล์แท้นะคะ การันตีไมล์ได้นะคะ ลูกค้าว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูรอบคันนะคะว่า คันนี้นะคะมีตำหนิตรงไหนบ้างนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาท สามารถต่อรองได้นะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันค่ะ เริ่มจากใบมีดดานิน่าก่อนเลย ใบมีดดานิน่านะคะ ใบเหลือเต็มค่ะ สีด้านหน้าแท้จากโรงงานลูกค้า ไม่ได้ตกแต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะลูกค้า ไม่มีรอยบุดบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีฟันหลอนะลูกค้า มาดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังนะคะ คันนี้จะมีเอ่อตำหนินะคะ เนี่ยค่ะ เพราะเป็นรถไร่ค่ะลูกค้า จะโดนแบบพวกหินเนี่ยค่ะ สีก็จะถลอกนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ทางร้านเดี๋ยวจะเก็บให้นะคะ ลูกค้า เป็นรถเกรด เอ เครื่องเดิมนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ รถสวยๆนะคะ สวยนะลูกค้า ซีลหน้าซีลหลังไม่เคยถอดค่ะ เนื้อยางนะคะ เนื้อยางจะเป็นของดันลอปนะคะ เนื้อยางเหลือเต็มค่ะลูกค้า ฝากระโปรงไม่มีบุ้มค่ะ แต่มีรอยขูดขีดนะคะ เพียงเล็กน้อยค่ะลูกค้า กระชังหน้านะคะ ไม่มีบุ้มค่ะ กระชังหน้าไม่มีบุ้มนะลูกค้า สวยเลย ซีลไม่มีรั่วซึมนะคะ ลูกหมากเดิมลูกค้า ไม่มีรั่วซึมนะคะ ซีลเพลาตั้งซีลเพลานอนไม่มีรั่วซึมค่ะ ส่วนนะคะคานนะคะ คานไม่มีรั่วซึมค่ะลูกค้า หมายเลขตัวรถนะคะ นะคะ ชัดเจนค่ะลูกค้าสามารถโอนได้ค่ะ คันนี้นะคะ แถมท่อด้วยค่ะลูกค้า ได้ท่อจากคูโบต้ามาด้วยนะคะลูกค้า รถนี้มาจากพะเยา คูโบต้าพะเยาค่ะ มาดูหลังเบาะกันนะคะ หลังเบาะนะคะ จะมีรอยตรงนี้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าตัวดำๆนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อ รอยสนิมนะคะ เป็นรอยจระบีค่ะ ก็ยังไม่ได้เก็บล้างให้สะอาดกว่านี้นะคะ ลูกค้า ซื้อรถกับทางร้านไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน สามารถต่อรองได้ค่ะ โทรมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้มาได้ค่ะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ ลูกค้า หลังคาไม่มีแตกค่ะ โครงหลังคาไม่มีหักไม่มีเชื่อมนะคะ ไฟเลี้ยวไม่มีแตกค่ะลูกค้า ไฟท้ายไม่มีแตกค่ะ ดูบั้นท้าย บั้นท้ายนะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะลูกค้า ซีลล้อหลังนะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ รถเกรด เอ ทางร้านนะคะ แวะมาดูแวะมาชมได้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะสาธิตในการขับเคลื่อนนะคะ สี่ล้อและฟังเสียงเครื่องนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้น้องสตาร์ทให้ดูนะคะค่ะ เดี๋ยวเดินหน้านะคะ ถอยหลังนะคะ ลูกค้า ขับไปนู่นเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่นะคะ ชอบคันนี้นะคะโทรสอบถามมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ